สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทหมีนะครับ อันนี้ก็เป็นเทปปีใหม่เนาะก็ จะบอกว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีมังกรนะครับ ปี สองพัน ยี่สิบสี่ เนาะอ่าก็เลยไปสุ่มตัวนี้มานี่ เป็นกล่องสุ่มนะครับ ตัวนี้เป็นวาสะนะอ่ามันสำหรับตัวที่เป็น โชคดีให้คำภาษาจีนนะครับ อ่าเป็น lucky charm เห็นไหม อันนี้เป็นพวกอ่าวาสะเนี่ยเขาคือเป็นมังกรหุ่นยนต์นะ อันนี้จะออกมา สองสาม ซีรีส์เออหลายซีรีส์กันนะครับ ที่ดังๆก็จะเป็นที่มันเป็นพวกสนามอะไรนะสถานีอวกาศ หรือว่าพวกอ่ายานอวกาศอะไรเงี้ยอ่าแต่ซีรีส์เนี้ยเป็นมังกรโชคดีนะของปีมังกรนะครับนี่หน้าตาอย่างนี้ ก็ตัวหน้ากล่องเนี่ย ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น secret นะ เป็นเนี่ย lucky secret นะ แต่ว่าตัวนี้ได้อะไรมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่าในกล่องนี้ อ่ะเดี๋ยวมาแกะกันดูเลย ครับอ่าก็แกะเรียบร้อยนะครับ อันนี้ ผมเปิดให้ดูการ์ดนะครับ เดี๋ยวหยิบการ์ดให้ดูก่อน ชวบได้มังกรสีฟ้า ได้ตัวนี้ มังกรเบอร์ห้านะครับ นี่เขาก็จะมี มาให้สองอันมีรูปมังกร กับ ไม่รู้อ่านว่าอะไรเดี๋ยวแปลให้ฟัง เนาะ ก็ นี่ก็วิธีประกอบนะมีอะไรบ้างมีต่อหนวดถือแผ่นป้ายอะไรเงี้ยฮะก็จะมีบอกนะครับ แล้วก็มี ในกล่องจะมี โอเคมาหมดละ ในกล่องจะมีอะไรรู้ซิ ในกล่องก็จะมีหนวด นี่หนวดสองเส้นแผ่นป้ายนะครับพร้อมคำ ว่า นั่นน่ะสิคำว่าอะไรกับหัวหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองแปลกันสดๆเลยนะไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมใช้ Google Translate ไหนดูซิต้องเป็นภาษา ถ้าภาษาญี่ปุ่นมันแปลว่าวิญญาณมังกร เบอร์ห้า อันนี้มันคือ หมายเลขห้า ให้ดูอันนี้สิและคำนี้คืออะไร อันนี้แปลไม่ได้นะครับ แต่เนี้ยแปล เนี่ย มังกร โอ้แต่ตัวเขียนอย่างนี้มันยังแปลได้นะสำหรับ Google Translate ที่ผมก็ถือว่า น่าตกใจนะโชคดี ไหนคำไหนแปลว่าโชคดีวะ ยาซูกังเอ้าอันด้งอะไรเนี่ย ดูสิ และอันนี้ล่ะ คำอธิบาย หอแบบประกอบ พิธีลงซีอะไรเนี่ยโอ้โห เออเรียกว่าไม่เข้าใจสอนไม่เข้าใจครับอีก ตายละ คำนี้ดีกว่าเบอร์ศูนย์ห้าเนี่ยนะ เบอร์ศูนย์ห้านี่มันหมายถึงอะไรนะ หรือเขาไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น เราเปลี่ยนภาษาไหม จีนเหรอ จีนตัวย่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่จีนตัวย่อ จีนตัวเต็ม ไม่ใช่ สุขภาพ อ๋ออันนี้เป็นไปได้เป็นไปได้ อ่าอันนี้แปลว่า สุขภาพ เป็นของตัว เกี่ยวกับสุขภาพนะถ้าเป็นภาษาจีนนะ ริวซากินี่มันมังกรอยู่แล้วนะริวซากิเนี่ย อ๋อนี่เป็นชื่อ ของเขาเฉยๆนะ แต่นี้น่าจะแปลว่าสุขภาพนะ อ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวมันจริงๆดีกว่า แกะออกมาแล้วนี่ เขาจุดในแพ็กเกจอย่างนี้นะครับ มีแยกหัวกับตัวออกมา เหมือนแมวกวักนะถ้าถามผมนะเห็นไหม มันเหมือนแมวกวักแต่เป็นมังกรกวัก สุขภาพแต่ทำไมมันขึ้นเป็นตัวโกรธอย่างนี้วะ <laughs> อ่านี่ก็เป็นแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็ถือแผ่นป้ายกับเหรียญ แบบนี้ อืมก็สวยดีก็สวยดี อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ้าวาสะเบอร์ศูนย์ห้านะฮะ detail ก็ตามมาตรฐานเขานะแต่นี้ผมว่าไปทำสีต่อน่าจะสวยเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวอาจจะไปทำสีเพิ่มหน่อย เพราะส่วนตัวรู้สึกมันฟ้าขาวสีมันน้อยไปหน่อยแต่ดีโชคดีมันเป็นสีทองนะ อืมเมื่อกี้ เมื่อกี้เพื่อนได้สีชมพูไปแต่ชมพูมันสวยตรงนี้เว้ยตรงเนี้ย ตรงกระป๋องหลังเนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นใสๆ อันนี้สวยอันนี้มันเป็นทึบๆธรรมดาแต่ว่ามันเป็นสีทองเนาะ อืมโอ้แต่สีแดงนี่สวยอะแดงเขียวเนี่ย อืมอ่ะก็ประมาณนี้ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับกับการเล่นกล่องสุ่มนะแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ ครับผมเมื่อกี้ผมก็ได้ไปหา คำแปลของเจ้า วาสะทั้งหมดนี้มาแล้วนะ อ่าก็คือเจ้าเนี่ยเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะครับ ตัวสีแดงนี้นะ เบอร์ศูนย์หนึ่งเนี่ยเขาหมายถึง ร่ำรวยเงินทองนะครับตัวนี้นะ สำหรับคนที่ได้ตัวหน้ากล่องเลยนะ ตัวนี้สวยอะ่ะผมเสียดายผมหาไม่ได้นะครับ แล้วก็เบอร์สองนะครับสำหรับเบอร์สองเจ้าเบอร์สองสีเขียวเนี่ยเป็นหน้าที่การงานนี่เจ้าตัวนี้เป็นหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็เบอร์สามสีเรียกอะไร สีแดงแดงแดงส้มๆตัวนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับโชคลาภนะครับ อันนี้เป็นโชคลาภเบอร์สาม แล้วก็เจ้าเบอร์สี่ เจ้าเบอร์สี่สี ม่วงอ่าสีม่วงตัวนี้เป็นความสวยความงามนะเกี่ยวกับความงามนะครับอ่าเบอร์สี่นะ แล้วก็เบอร์ห้า เบอร์ห้าตัวที่ผมได้นี่นะอันนี้ตัวนี้คือสุขภาพนะครับสุขภาพ เบอร์หกสีชมพูอันนี้ไม่ต้องเดานะครับเป็นความรักนะครับ แล้วก็เบอร์เจ็ดเนี่ยนี้เด็ดมากเบอร์เจ็ดนี่เป็นสี secret นะตัวนี้เป็นสีทอง เออนี่หน้าตาอย่างนี้ นี่ สวยมากเป็นมังกรทองนะ ก็คือสมความปรารถนาทุกอย่างทุกประการนะครับ ตัวนี้ใครได้นี่ถือว่าโชคดีมากนะ ก็ ประมาณนี้นะของวาสะนะครับใครดูตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนัทหมีด้วยนะครับปีใหม่นี้ขอให้โชคดีทุกคนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ